โอเค ทั้งสองท่านทราบใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมีการ battle กันนะคะ
<laughs> ครับ
<laughs> โอเค คำถามคือว่า พันห้าร้อย จุดเมื่อวานนี้มาเร็วและมาแรงมาก วันนี้นะสถานการณ์ปัจจุบันก็อาจจะเจอแรงขายบ้างแต่กลุ่มพลังงานมา แล้วก็หลายกลุ่มอย่างโรงไฟฟ้ายังคงบวกต่อเนื่องได้ ณระดับปัจจุบันนะคะในมุมมองของทั้งสองท่าน ใช้กลยุทธ์แบบไหนดีขายไปก่อนไหมถือต่อไหมหรือซื้อเพิ่มได้ ใครจะตอบก่อนดีคะ
ครับ ให้พี่ปิงก่อนแล้วกันครับ
อ่าโอเคพี่ปิงตอบก่อนเลยแล้วกัน เชิญเลยค่ะ
เอาเอาตกลงเป็นผมเหรอ
<laughs> ครับ
<laughs>
ให้ผู้อาวุโสก่อนครับ
คือ คือคืออย่างแรกครับผมคิดว่า ตลาดเนี่ยมัน มัน มันยังมีรูมในการพื้นที่ที่จะขึ้นรับกับความคาดหวัง อี พี เอส growth ในปีนี้ได้อยู่
ค่ะ
นะครับอ่ายังยังมียังยังมีพื้นที่นะครับ
อืม
เพราะว่า อี พี เอส อี พี เอส ในปีที่แล้วเนี่ยมันเอ่อตอนนี้ consensus ประเมินไว้อยู่ราวๆประมาณห้าสิบแต่ผมคิดว่าของจริงคงต้องออกมาประมาณ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด แหละ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยมันจะคาดหวังกันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบหกได้ ซึ่งเจ็ดสิบหกมันมีความเป็นไปได้นะถ้าเช็คดีๆแต่ว่าฟื้นกันจากปีที่แล้วราวๆประมาณ
ค่ะ
หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าตลาดในปีที่แล้วเนี่ยฟื้นขึ้นมาตอบรับกับปีนี้ไปบ้างแล้วหรือยังเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาบ้างละแต่มันยังเหลือพื้นที่ที่ยัง upside ที่จะขึ้นไปได้ต่อ จากความคาดหวังเรื่องของ อี พี เอส ในปีนี้รวมไปถึง อี พี เอส ในปีหน้านะเพราะว่ายิ่งตลาดขึ้นมาเมื่อผ่านพ้นไตรมาสหนึ่งถ้า earning ไตรมาสหนึ่งเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายจนมากเกินไปนักมันมีความหวังเกิดขึ้นเนี่ยเราจะมองข้ามปีสองสิบแล้วไปมองปีสองสิบเอ็ดแทนนะครับดังนั้น
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดที่เราเห็นตรงนี้ผมยังคงยืนยันเหมือนอย่างที่เคยยืนยันหลายๆหลายที่ว่าไม่ต้องไปดูมันเพราะมันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย
อ่า
ที่เกิดจากการผิดเพี้ยนนะครับมันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ที่เกิดจากเดลต้าหรือเกิดจากกลุ่มหุ้นไม่กี่กลุ่มไม่กี่ตัวที่ที่ทำให้ตัวเลขมันขึ้นมาดูสูง
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปดูกันที่เปอร์เซ็นต์ change ถ้าตัดเดลต้าออกไปตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราจะพบว่ามันยังมันยังมันยังต่ำอยู่นะขออภัย year to date เมื่อปีที่แล้วนะครับ return ของปี สองพันสิบ สองพันยี่สิบ เนี่ยเมื่อตัดเดลต้าออกไปเนี่ยมันยังไม่ได้ตอบรับต่อ อี พี เอส ในปีนี้มากนัก อ่ะแต่แปลว่า หนึ่งพันห้าร้อย ที่เราเห็นตรงนี้มันมันน่าจะเป็นแค่จุดพัก
ภาพลวงตาเหรอคะ
นะครับใช่ภาพลวงตาที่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 มันไม่ใช่แนวต้านสำคัญอะไรเลย เพราะว่ามันถูกเดลต้าอ่าบิวขึ้นมานะครับแต่หุ้นหลายๆตัวยังยังมีโอกาสได้ไปได้ต่อนะครับแล้วก็
อ่า ค่ะ
ผมคิดว่าธีมสำคัญในปีนี้มันมีหลายธีมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งคิดขึ้นมาได้ก็คือ Beyond Imagine ครับ
อ
มันจะเหนือกว่าจินตืนาการในเมื่อมันจะเหนือกว่าจินตนาการก็ไม่ต้องไปจินตนาการเพราะจินตนาการไปมันก็ผิดนะครับ
ม ค่ะ โอ้ยากเลยทีเนี้ยถ้าไม่ให้จินตนาการอะแล้วไอ้ <laughs> Beyond Imagine พอพอจะ scope ให้มันชัดขึ้นได้ไหมคะว่ามันจะมีอะไรที่เหนือกว่าจินตนาการหรือว่าเราเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เรา
คืออย่างแรกผมว่าไม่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 
เราเดาไม่ได้
make sense ที่จะที่จะไปดูกันที่ Set Index Target
อ่า
มันควรต้องเลิกคิดเรื่องนี้กันได้แล้ว มันไร้สาระมากนะครับหนึ่งก็คือเรากำลังอยู่ในยุคของดอกเบี้ยต่ำนานใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรากำลังอยู่ในยุคของเอ่อ ดี อี อ่า Debt to Equity ที่จะสูงมากๆนะครับ ถ้าไปดูกันที่ balance sheet ของแต่ละประเทศเนี่ย มันจะเป็นยุคที่หนี้ท่วมดอกเบี้ยต่ำนานเนี่ย
ค่ะ
valuation เรื่องของ พี อี เนี่ย มันจะจินตนาการไม่ได้ละอันหนึ่งนะครับ
อ่า
อย่างที่สองถัดมาเนี่ยนะครับ อี พี เอส ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันช่วงเรื่องการฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจมันมีแต่การจินตนาการไงนะครับ ดังนั้น target ของ Set Index เนี่ยมันมันจึงเป็นเรื่องที่ ไม่ไม่น่าไปมอง
ค่ะ
มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย แล้วก็
อ่า
อย่างที่เห็นว่าโครงสร้างที่มันขึ้นมามันมีเดลต้ามันมีหุ้นตัวนั้นตัวนี้มันมีอีออนเออมันมีบ้าๆบอๆที่มันช่วยดันขึ้นมาโดยโดยเป็นเรื่องของสภาพคล่องต่ำเนี่ย
ค่ะ
มันยิ่งทำให้เราไม่ควรที่จะไปมองที่เอ่อ target set แต่ควรที่ไปมองเรื่อง อี พี เอส growth ว่า
อืม
มันคาดการเท่าไหร่ แล้วตลาดเนี่ยตอบรับเรื่องนี้ไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าถ้ามองในแง่ อี พี เอส แน่นอนว่าปีนี้ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่ามันจะดีขึ้นมันจะบวกเพราะปีที่แล้วมันแย่มากๆถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าทุกกลุ่มจะมี อี พี เอส growth ที่ออกมาดีหรือว่ากำไรจะดูดีขึ้น แล้วถ้าเราจะเราจะมองลึกลงไปหน่อยอะตอนนี้ปิดตาแล้วไม่มองแล้วว่า
ใช่
Set Index มันจะไปเท่าไหร่มันจะมองตัวไหนกลุ่มอุตสาหกรรมไหนหรือว่ามองยังไงดี
อันนี้ถามผมหรือจะสลับเป็นที่คุณมิ้ง
ใช่ เดี๋ยวถามถามพี่ปิงก่อนเลยแล้วกันนะคะเพราะมันมันแบบมันต้องไปต่ออีกนิดนึง
อ๋อก็คือว่าถัดจากเรื่องถัดจากเรื่อง อี พี เอส เนี่ยถ้าเรามองว่า อี พี เอส growth ตลาดปีนี้มีความคาดหวังว่ามันน่าจะดีขึ้นมาบ้างจาก สี่สิบหก บาทต่อหุ้นเป็น เจ็ดสิบหก บาทต่อหุ้นเนี่ย
ค่ะ
ถามว่ากลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่น่าจะได้ประโยชน์ผมก็มองในแง่ของธีมภาพใหญ่ในปีนี้นะครับธีมภาพใหญ่ในปีนี้ก็คือ after trade war
อืม
after trade war ก็คือ free trade war free trade war ตอนนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับเราถึงได้เห็นจีนเร่งทำในเรื่องของอาเซียนอาเซียนล่าสุดล่าสุดไปทำ
ค่ะ
ซี เอ ไอ กับทางด้านยุโรปด้วย อ่า free trade war เกิดขึ้น สิ่งที่มันตามมาจะมีอะไรอีกล่าสุดมีเรื่องของธีม blue wave ถูกไหมฮะวุฒิสภาของอเมริการัฐจอร์เจีย
อ่า
ได้มาอีกห้าสิบเดโมแครตนะฮะสุดท้ายแล้วห้าสิบบวกหนึ่งก็ได้เป็นเดโมแครตมีห้าสิบเอ็ดนะฮะ ห้าสิบเอ็ดต่อห้าสิบเนี่ยสิ่งที่มันตามมาคือการผลักดันงบประมาณมันจะง่าย blue wave จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อ
ค่ะ
blue wave เกิดขึ้นดอลลาร์มันจะอ่อนทะลักดอลลาร์อ่อนทะลักหยวน is king ซึ่งตอนนี้ หยวนเองก็จีนเองก็มีการปรับค่าการหยวนลงมาแข็งค่ามากที่สุดในรอบสิบห้าปีอัตราการแข็งค่านะมากที่สุดในรอบสิบห้าปี
ค่ะ
ตรงแบบนี้คือสินค้าโภคภัณฑ์อยู่เฉยๆไม่ได้มันต้อง shoot ขึ้นมหาศาลนะครับ
อ่า
เมื่อสินค้าโภคภัณฑ์ shoot ขึ้น commodity มานะครับ emerging market ได้รับการอัปเกรดไทยได้รับประโยชน์นะฮะ กลุ่มที่จะต้องมี อี พี เอส growth ในปีนี้ปรับเพิ่มขึ้นเยอะๆก็คือ global play
อืม
พลังงาน ปิโตรเคมีนะมันจะต้องเป็นกลุ่มเด่นสองกลุ่มแรกเลยที่จะต้องมานะครับ แล้วมันมาแล้วด้วยนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้มา
อ่า
มันมาแล้วแต่อย่างที่บอก beyond imagine ฮะ มันจะเหนือกว่าจินตนาการนะครับ
ก็คือทั้งพลังงานหลักพลังงานทางเลือกมาหมดถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งวันนี้มามากันหมดเลย
มันจะเป็นปี มันจะเป็นปีที่ commodity มา แล้วก็อันนี้คือ commodity นะ ถัดไปนะ
ค่ะ
พวกสาย agri สาย agriculture ก็จะต้องมา เพราะว่าราคาสินค้าเกษตรทุกอย่างจะต้องปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม โอเค สองกลุ่มหลักๆอ่ะเดี๋ยวพอสพี่ปิงไว้ตรงนี้ก่อนขอมาคุยกับคุณมิ้งคุณสุโชติ เมื่อกี้ฟังพี่ปิงไปละ
ครับ
คุณมิ้งอาจจะได้เปรียบเพราะว่าได้ฟังก่อน
ครับ
<laughs> เราเรามีมุมมองมีความเห็นยังไงคะสำหรับณระดับเซตปัจจุบัน
ครับ
ซึ่งมันก็แรงแล้วก็เร็วเกินอ่ะสองวันเอง
อ่ะก็มามุมแรกก่อนนะครับ ในเชิงที่ผมเป็นนักวิเคราะห์พื้นฐานนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดู
อืม
valuation ก่อนว่า valuation จริงๆมันไหวไหมนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะมองว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นบน
ค่ะ
พี อี ของปีนี้ปี หกสี่ เนี่ยอาจจะดูเหมือน ยี่สิบ เท่าเหมือนแพง
ค่ะ
นะครับโอ้แพงจังเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่ปิงก็พูดไปแล้วในเรื่องของยุคดอกเบี้ยต่ำซึ่งเป็น Highlight ของปีนี้แหละนะครับ แล้วก็เป็น Highlight ของปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าทำไมหุ้นแรลลี่ทั้งหุ้นแรลลี่ทั้งโลกไม่หยุดเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราดู พี อี ในอดีตไม่ได้ละนะครับ เพราะว่ามันจะ break high เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าดอกเบี้ยตอนนี้ต่ำมาก ถ้าเกิดปุ๊บสมการขึ้นมาใหม่หมดนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็มีเขียนบทวิเคราะห์ไปนะครับ เป็น เรียกว่าบทวิเคราะห์ fundamental นะครับ หรือการวิเคราะห์การวิเคราะห์เชิงปริมาณนะครับ ซึ่งผมก็มีการสรุปไปนะครับ หลักๆเลยเนี่ย ก็คือดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันทำให้ พี อี ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีโอกาส break high นะครับ ในรอบนี้ถ้าเกิดว่า fund flow มันยังสูงอยู่ แล้วก็ในเรื่องของความคาดหวังการฟื้นตัวเศรษฐกิจอย่างที่เราเห็นกันก็คือวัคซีนเริ่มฉีดแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ พี อี เนี่ยมัน break high นะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ เท่า สามสิบ เท่าดูไม่ได้นะครับ ต้องต้องไปดูว่ามีโอกาสที่จะ
ค่ะ
break ของเก่าเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ หนึ่งพันห้าร้อย จุด พี อี ยี่สิบ เท่า ผมเชื่อว่าน่าจะ break ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็มองว่าตอนนี้หลักๆก็คือ valuation นะครับ แล้วก็ momentum ยังมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ momentum ยังเป็นลักษณะของเม็ดเงิน fund flow ที่ไหลเข้าต่อเนื่องอยู่ แต่แล้วถ้าถามว่าธีมหลักการลงทุนนะถามว่าธีมหลักการลงทุนจะเป็นยังไงปีนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นธีมของทาง เค จี ไอ ที่ไต้หวันนะครับ ก็มองเป็นลักษณะเขาใช้คำพูดรวมๆนะครับว่า cyclical value stock
อืม
นะครับ เมื่อกี้พี่ปิงพูดไปซึ่งพูดถึงไปก็คือพลังงาน agri
ค่ะ
นะมันมันก็คือ cyclical value stock นั่นเอง ก็คือหุ้นที่เชื่อมโยงกับวัฏจักรเศรษฐกิจนะครับแต่เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะนอกเหนือจากไอ้พวกที่เป็นลักษณะของ
อ่า
commodity play นะครับที่จะรับในเรื่องของ cycle นะครับวัฏจักรเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวแล้วก็ดอลลาร์อ่อนนะครับ ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่น่าจะรับอานิสงส์เหมือนกันก็คือหุ้นในกลุ่มพวกประเภทที่เป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์หรือนิคมอุตสาหกรรมนะจะเป็นกลุ่มที่ฟื้นตัวตามมานะครับแต่อาจจะช้าหน่อยนะฮะมันไม่ได้เป็นลักษณะของเอ่อเป็น financial market เหมือน commodity นะครับก็คงจะตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ต่อเนื่องมาจากหุ้นในกลุ่มของ commodity play นะครับ ก็จะมาในเชิงของนิคมอุตสาหกรรมการลงทุนที่อั้นมานะครับ ก็ฟื้นตัวตามวัฏจักรเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตัว
ค่ะ
ภาพรวมของดัชนี SET Index ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ถามว่าไปต่อไหมนะครับ ทางผมเองก็มองว่าไปต่อนะครับ อย่างที่บอกตอนนี้เราดู พี อี เก่าไม่ได้นะฮะ น่าจะเบรกเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าดอกเบี้ยมันคนละเรื่องละนะครับ ยุคเมื่อก่อนดอกเบี้ยกับยุคปัจจุบันดอกเบี้ยคนละเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะไปต่อได้ แต่ว่าสำหรับหุ้นนะครับ กลับมาดูที่หุ้นนะครับ
ค่ะ
Cyclical Value Stock นะครับ ที่ผมพูดไปนะครับ หุ้นในกลุ่มพวกนี้เนี่ยบางตัวขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังคงมี
อืม
room ไปต่อนะครับ เพราะเป็นลักษณะของ Momentum Play นะครับ แต่ว่าหลายตัวที่ยังเป็นลักษณะที่ขึ้นช้าหน่อยนะครับ อย่างที่ผมพูดไปก็คือพวกลักษณะของนิคมอุตสาหกรรม ก็อาจจะตามมาอีกทีนึงนะครับอาจใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ
อืม
แล้วกลุ่มที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ อันนี้ผมผมขอมามาแนวที่ระมัดระวังนิดนึงนะครับคือล่าสุดไปดูตัวเลขมาแล้วก็น่ากังวลนิดนึง
ค่ะ
สามสี่ เดือนติดแล้วนะครับ คือ spread ของ junk bond หรือต่ำกว่า Triple B
อืม
กับที่เป็นลักษณะของ investment grade Triple A ห่างมากเป็นลักษณะของ historical peak คือ peak สูงสุดตั้งแต่ตั้งแต่เรามีข้อมูลเลย
ค่ะ อืม
นะครับ น่าจะ peak กว่าตอนปี สองพันเจ็ด แล้วนะครับ อันนี้มันสะท้อนอะไร สะท้อนว่าดอกเบี้ยต่ำก็จริง แต่ว่าหุ้นหรือบริษัทเอกชนที่ออกหุ้นกู้แล้วเรตติ้งไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครเอา
อืม
นะครับ ซึ่งมันสะท้อนว่าดอกเบี้ยต่ำพวกเขาไม่ได้ประโยชน์แล้วกลายเป็นว่าไม่มีใครเอาด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็หุ้นในกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จับตาดูสักนิดนึงนะครับ ใครที่เรตติ้งไม่ดี แล้วใกล้ถึงจังหวะที่จะต้องคืนคืนเงินแล้วนะฮะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยระมัดระวังนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ว่าอาจจะหา roll over ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ก็ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้สกรีนออกมาว่าเป็นตัวไหนบ้างนะครับ แต่ก็ผมเชื่อว่านักลงทุนที่เล่นหุ้นอยู่แล้วก็น่าจะจับตาดูได้นะครับสำหรับตัวที่มีปัญหาในเรื่องของเครดิตนะครับ
ค่ะ ฟังจากทั้งสองท่านแล้วก็ก็มองคล้ายๆกันในแง่ของหุ้นคือ critical value stock กันนะคะ เชื่อมโยงกับวัฏจักรเศรษฐกิจแน่นอนพลังงาน
ครับ
อันนี้ทั้งสองท่านมองตรงกันเลย พี่ปิงมีอะไรเสริมคุณมิ้งไหมคะ หรือมีอะไรเห็นต่างไหมคะ
อุ้ยเราเราอยู่ เราอยู่ฝั่งเดียวกันครับ วันนี้ไม่ได้ battle ครับ
<laughs> เอาวันนี้ไม่ได้ battle อ่ะ วันนี้เห็นเหมือนกันเลยอ่ะ
คือมองขึ้นเหมือนกัน ครับ คือมองขึ้นเหมือนกันนะครับ
อ่า
อ่าครับ
ซึ่งซึ่งแน่นอนว่าพอถ้าพลังงานมันมาจริงๆอ่ะ SET Index ไปต่อได้อยู่แล้ว เพราะว่า Market Cap เยอะมาก
ครับ
ซึ่งซึ่งวันนี้ก็มามามาทั้งหมดเลย เอางี้ถ้าเห็นเหมือนกัน งั้นถามเพื่อให้ของขวัญแฟนๆคลับในรายการหน่อยละกัน เขาก็บอกว่าโอ้มาเป็นมาเป็นกลุ่มใหญ่เลยเหมือนกันแล้ว แต่ในแง่ของหุ้นที่ทั้งสองท่านชอบเป็นพิเศษเนี่ยไม่รู้ว่าจะเหมือนกันอีกหรือเปล่าอะพอพอจะมีมาฝากหน่อยไหมคะ ใครก่อนดีคุณมิ้งก่อนละกัน
ครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ก็หุ้นที่มันแรลลี่ขึ้นไปแล้วเนี่ย ถ้าตามมันก็จะมีความเสี่ยงหน่อยนึงในช่วงสั้นนะครับ เพราะมันอาจจะมีการพักฐานบ้าง
อืม
เพราะมัน overbought สั้นๆ
ค่ะ
นะครับ ผมก็เลยมองว่าตัวที่มันยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่ในข่ายเนี่ย อย่างตัว ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะอะไรนะฮะ เพราะว่าเขาเพิ่งเบรกเส้น สองร้อย วันขึ้นมาเองเมื่อวานนี้ นะครับขณะที่ตัวอื่นเนี่ยืที่ที่ฟื้นปีนี้เนี่ยเบรกกันไปไกลแล้วนะครับ
อ ม
ดับเบิลยู เอช เอ เพิ่งเบรกเองนะครับแล้วก็ปีนี้ถ้าวัคซีนมาเร็วจริงนะครับอย่างที่เราเห็นกันว่าเริ่มทยอยฉีดตั้งแต่กุมภาพันธ์นี้เนี่ยการเปิดให้เดินทางเนี่ยน่าจะเริ่มขึ้นเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดขายที่ดินที่มันอั้นมาในไทยนะครับก็คงจะเริ่มเห็นในช่วงครึ่งปีหลังแล้วก็ที่เวียดนามก็คุมโควิดได้ดีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดขายที่ดินปีนี้น่าจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับก็เลือกเป็นตัว top pick ที่อาจจะมองเป็นตัว laggard หน่อยนะครับอาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ
ค่ะ พี่ปิงคะถ้าใครที่มีหุ้นอยู่แล้วรู้สึกว่ามีกำไรกำไรแล้วแต่ถ้าฟังจากมุมมองในวันนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอองั้นเรายังไม่ต้องรีบขายดีไหมตรงนี้ยังไม่มีคำแนะนำยังไงคะ
คือสำหรับคนที่มีหุ้นอยู่อะครับ เราก็มีกำไรนะครับ น่าอันนี้อย่างแรกคือดีใจด้วยนะครับ อย่างที่สองที่อยากจะแนะนำนะครับ เอ่อให้เก็บความดีใจไว้เงียบๆอะครับ
<laughs>
นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ไม่ต้องแสดงความดีใจ ไม่ต้องไปโพสต์ลง Facebook ไม่ต้องไปโพสต์ลง TikTok ไอ จี เงียบๆนะครับ เราปล่อยให้ Beyond Imagine ทำงานไป
อืม
นะครับ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก็สอดคล้องกับที่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ตัวห้าหุ้นเด่นนะฮะที่ กับ Money Chat เนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ
ว่า Welcome to Thailand นะครับ ปีนี้มันจำเป็นจริงๆที่เงินเนี่ยตอนนี้มันไหลเข้าใน Emerging Market แรงมากๆแล้วนะครับล่าสุดงาน
อืม
Goldman Sachs เองเขาเขาชัดเจนว่าโฟมันกำลังทะลักเข้า Emerging Market แต่ว่า ใน Global Fund ที่ลงทุนใน Emerging Market ห้ากองใหญ่ๆของโลกเนี่ย ปรากฏว่ามีหุ้นไทยน้อยมาก หรืออาจจะไม่มีเลยในหลายๆกองนะครับ
ค่ะ
นั้นตอนนี้ที่เขาเข้ามาเนี่ยก็คือ buy ทุกอย่างนะครับ buy ทุกอย่างซื้อทุกอย่างอย่างมุมมาม แต่ว่ามันยังมีพื้นที่ไปอีกได้เยอะพอสมควร ยังไม่นับรวมเรื่องของ
ค่ะ
block trade ที่วงเงินยังค่อนข้างแห้งอีก นั่นหมายความว่าถ้าเรามีหุ้นอยู่
อืม
เก็บความดีใจไว้ แล้วอยู่เฉยๆ ปล่อยให้
ค่ะ
Welcome to Thailand ปล่อยให้ Beyond Imagine ทำงานนะครับ
อืมซึ่งถ้า Welcome to Thailand เนี่ยวันนี้พอพอจะ
ครับ
หรือหรือห้าตัวที่เคยบอกนั้นยังยังอยู่ได้อยู่คะ
โอ้แน่นอนเลยครับ ห้าตัวนั้นเลยครับนะฮะเรียกได้ว่าคลิปนั้นนี่ต้องย้อนกลับไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะฮะหรืออีกสักสิบรอบก็ยังจะดีใจนะฮะก็คือประกอบไปด้วยปตท ประกอบไปด้วยบีกริมประกอบไปด้วย
อืม
ไอ วี แอล นะฮะแล้วก็สวัสด์แล้วก็ทิสโก้นะฮะถ้าเราย้อนกลับไปดูจากวันนั้นจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันนี่โอ้โห
ค่ะ อืม
มันก็ยังจะไปได้อีกนั่นแหละ
อื
นะครับ
มโอเค
ครับ
อ่ะ สมน้ำสมเนื้อนะคะจะให้ battle ก็ไม่ battle ก็รักกันซะอย่างนั้นนะคะ <laughs> พูดเหมือนกันมีมุมมองคล้ายๆกันเลยวันนี้สนุกมากๆขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะคุณประกิตสิริวัฒน
ครับ
ครับ
เกตและคุณสุโชติธีรวรรณรัตน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ